เมื่อวานก็ได้ รับเชิญให้ มาปราศัยนะครับ บังเอิญมี ข่าวของการสูญเสียก็มีเพื่อนรัก เสียพร้อมกันสองท่าน ครับ ท่านหนึ่งก็ พระราชทานเพลิงนะอีกท่านหนึ่งอยู่ต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้ มา พบพี่น้องครับก็เจริญธรรม ญาติธรรมทุกท่านนะครับแล้วก็เจริญทั้งทางโลกทางธรรมพี่น้องที่รักและเคารพของผม วันนี้ ก็มาพบกันด้วยความห่วงใยเมื่อสักครู่ ฉีดแอลกอฮอล์ ฆ่าเชื้อ มี อัตราการติดโควิดเยอะมากเลยครับ ขอให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับเป็นห่วงและคิดถึงมากๆก็เลยมาคุยกัน มีคนเสียชีวิตจาก การติดเชื้อโควิดเนี่ย ประมาณ หลักหลายสิบนะครับในเดือนนี้ ก็คาดว่าจะรุนแรงขึ้น ก็ต้องห่วงใย ดูแลรักษาสุขภาพกันดีๆนะครับ วันนี้ เพื่อนๆเนี่ย ฝากให้มาคุยเรื่อง ชั้น 14 ว่าจะอวสานยังไงนะครับ ก็ได้ เพื่อนรักตั้งแต่สมัยเรียน ประถมนะครับ ปัจจุบันก็คบกันมา60ร่วมๆ60 ปีแล้วฮะต้อนรับผู้พันเล็กครับ ก็จะมาพูดคุยแล้วเอาข้อเท็จจริงเนี่ย ไปแจ้งกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็น้องๆที่ถามถึงกันมาครับ จริงๆวันนี้ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องชั้น 14 เนี่ยมันถูก บิดเบือนเยอะมากครับ ที่จะมาแบ่งปันให้ พี่น้องที่รักได้รับทราบเนี่ย มันมี2ประเด็นใหญ่ๆเท่านั้นเองครับ ที่ต้อง ยืนยันอย่างหนักแน่นว่า ไอ้นักโทษชายทรราชเนี่ย มันมี2ทางเลือกแน่นอน 100% ครับ ไม่ติดคุกก็ต้องหนีออกจากนอกประเทศครับพี่น้อง ยืนยันได้ครับด้วย เหตุผล2ประการนี้นะครับเป็นเหตุผลทางกฎหมาย ไม่ใช่เหตุผลตรรกะธรรมดานะครับ ในประเด็นสำคัญทางด้านกฎหมายเนี่ยเขาจะดูกันเรื่องนี้ครับ เรื่อง ขออนุญาตนะครับมันอ่านให้ฟังเป็นภาษากฎหมายเลยนะครับ ดูที่มาตรา ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาปวิอาญามาตรา246นะครับ เขาบอกว่าในระหว่างที่ทุเลาการบังคับอยู่นั้นศาลจะมีคำสั่งให้บุคคลดังกล่าว อยู่ ในควบคุม สถานที่อันควรนอกเหนือเรือนจำ หรือสถานที่ที่กำหนดไว้ในหมายจำคุกก็ได้นะครับ และให้ศาลกำหนดให้ เจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่จัดการตามหมายนั้น เป็นผู้มีหน้าที่ และรับผิดชอบในการดำเนินการตามคำสั่งศาล ครับหมายความว่า จะป่วยอะไรก็แล้วแต่จะต้องจองจำอยู่ใน ส่วนที่เป็น ส่วนที่จองจำได้นะครับ ลักษณะของสถานที่อันควรวรรคสอง ให้เป็นไปตามในกฎกระทรวงซึ่งต้องกำหนดวิธีการควบคุม และบำบัดรักษาที่เหมาะสม กับสภาพของจำเลย ควบคุม และบำบัดรักษา เหมาะสมกับสภาพของจำเลยหมายความว่า ถ้าป่วยวิกฤตต้องมีหลักฐานนะครับวันนี้ป่วยวิกฤตไหมครับ เด็ก5 ขวบก็รู้ว่าไม่ป่วย ครับอันนี้ยืนยันได้ชัดเจนนะครับไม่ป่วยวิกฤตแน่นอน จะแถ จะปลิ้นป้นแฉไฉยังไงไม่มีทางครับ นักโทษชายทรราช ต้องกลับมาจองจำเริ่มต้นใหม่ และ ต้องมีมาตรการที่ป้องกันการหลบหนี หรือ ความเสียหายที่อันเกิดที่อาจเกิดขึ้นได้ด้วย ทุกวันนี้ชั้น 14 มีมาตรการป้องกันไหมครับ ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจมีมาตรการป้องกันไหมครับพี่น้อง ไม่มีเลยฮะเมื่อเช้าข่าวจากท่านเสรีพิสุทธิ์มาแล้วนะครับ ชั้น 14 เนี่ย ทีวีวงจรปิด เสียตลอด 6 เดือนที่ นักโทษชายทรราชอยู่บน รักษาตัวอยู่บนโรงพยาบาล อย่าเรียกว่ารักษาตัวดีกว่าเนาะ เรียกว่า หนีคดีไปหลบหลบซ่อนๆนะครับโดยไม่มีวงจรปิดให้ ทางสถานควบคุมหรือประชาชนได้รู้ว่าถูกกักขังควบคุมจริงจากกล้องวงจรปิดหรือเปล่า เพราะฉะนั้น จากเหตุผล2ประเด็นนี้นะครับ ในเรื่อง ในเรื่องของ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา246นะครับ ผมอ่านจบไปแล้วนะครับ3วรรค แล้วก็ จากหลักฐานที่แสดง นะครับ1กล้องวงจรปิด ไม่มี แสดงให้เห็นว่า มีเจตนาอันไม่บริสุทธิ์ นะครับเพื่อจะ หลบ หนีและ ย่ำยีกระบวนการยุติธรรมคิดว่าตัวเองมีอำนาจควบคุมการเมืองได้เราสุนัขรับใช้ขี้เลื้อนทั้ง 3-4 ตัวจะช่วยได้ถึงวันนี้ช่วยได้ไหมครับพี่น้อง ไม่มีทาง ไม่มีทางอย่างยิ่งและไม่มีทาง 100% พี่น้องที่ฟังผมอยู่ที่ทางบ้านนะครับเพื่อนๆที่ถามมาว่า คดีชั้น 14 จะลงเอยยังไง วันที่ 13 มิถุนา เหลือเวลากี่วันครับพี่น้อง 14 วัน นะ ไม่นับวันที่ 13 ก็เหลือ 13 วัน เหลือเวลา 13 วัน ครับ ไม่มีใครช่วยได้ ไม่มีใครช่วยได้ครับ วันนี้ มันดิ้น เหมือนปลาถูกทุบหัว นะครับมันดิ้นเหมือนถูกปลาถูกทุบหัว ไม่รอดแน่ๆ ครับแล้วก็ อัปยศอดสูสิ้นดี ความเลวทรามตัวเองเนี่ยนะครับ แม้แต่เด็ก ประถมยังรู้เลยครับว่าตับปรับปิ้นป้อน ไม่มี ชิ้นดีผมถามพี่น้องคำหนึ่งนะครับ พี่น้องว่าทักษิณเนี่ยโอ้โหไม่อยากเอ่ยชื่อมันเลยปกติผมเรียกชื่อมันว่า นักโทษชายทรราชนะ เผลอหลุดปากเรียกมันมา ครับผม ถามพี่น้องว่า มันดีหรือชั่ว เลวหรือดี เห็นไหม ไปถามทุกคน มีแต่คนบอกว่ามันเลวมันชั่ว นะครับ ทุกคนในที่นี้ผมหมายถึงว่า คนที่คิดดีคิดชอบแบบพวกเรานะครับพี่น้อง คนดีอย่างพวกเราอ่ะแยกแยะผิดถูกชั่วดีได้มองด้วยหางตานิดเดียวก็รู้แล้วว่ามันเลวมันชั่ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับพี่น้อง มันไม่มีโอกาสกลับมากบเกลื่อนความเลวความชั่วมันได้อีกแล้ว นะครับ วันนี้มันดิ้นเหมือนปลาถูกทุบหัว รอวันตายรอวันถูกขอดเกล็ดแล้วเชือดทำอาหารกิน แต่ <laughs> น้อยไปใช่ไหม ต้องตัดมันเป็นชิ้นๆนะ เอาให้ตัวเงินตัวทองกินเนื้อมันซะ ผมกลัวอย่างเดียวตัวเงินตัวทองกินเนื้อมันแล้วจะสำรอกออกมาพี่น้อง ผมพูดอย่างเงี้ยพี่น้องผมไม่หยาบนะครับแต่เห็นภาพว่า ในการปฏิบัติตัวของมันเนี่ยมันน่าขยักขยงยังไง วันนี้คนที่แยกแยะผิดถูกชั่วดีได้เห็นภาพหมดแล้วครับ พูดเลยเถิดเขาให้มาพูดเรื่องชั้น14ว่าจะลงเอยยังไง ผมกล้าฟันธงครับ มี2สถานเท่านั้นครับ หนี หรือติดคุก ติดคุกเนี่ยมันมีแยกย่อยไปอีกจะติดคุกแบบ สุนัขรับใช้ สุนัขขี้เลื้อนที่รับใช้มัน กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม นะครับ สุนัขรับใช้ขี้เลื้อนมันเนี่ยจะทำให้ติดคุกแบบอันซีนหรือเปล่า คือไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น จะติดคุกแบบ ราชาหรือเปล่า เพราะขี้ข้ามันเนี่ยนะครับ เขายอมสยบต่อความเลวความชั่วมัน สู้พี่น้องผมไม่ได้เลย นะครับ วันนี้ เอานักโทษหนีคดีเรื่องคอร์รัปชันเรื่องฆ่าตัดตอนทางยาเสพติด ไปบรรยายเรื่องยาเสพติดครับที่กระทรวงยุติธรรม โหหน่อยพี่น้อง เสียงไม่ดังเลยนะ ผมโห่ออกไมค์ให้แทน มันเลวระยำขนาดนี้นะครับ ที่ข้ามันพาไปที่ไหนอ่ะแล้วมันก็มีข้าราชการเลวเนี่ยนะคอยต้อนรับมันลงจากรถนะครับ3ตัวนักการเมืองระยำเนี่ยมันไหว้ทันทีเลย เดาพี่น้องใครบ้าง ใครนะ คนแรกละ ผมไม่ออกไปเดี๋ยวหมิ่นประมาท สอง ทอทหาร ใช่ผมออกไม่ได้ผมตัวย่อตัวเดียวทอทหาร ตัวที่3 สองคนละขาดอีกคนหนึ่ง มี คนแรกคือ คนที่สองคือ ทอทหารคนที่สามสอเสือ ใช่ครบเลย3ตัวเฮี้ยของแผ่นดิน ขออภัยหยาบเปล่าครับเนี่ย ไม่หยาบเนาะ ระยำจริงๆ วันนี้วันอะไรครับพี่น้อง วันศุกร์ที่30พฤษภาคม เป็นวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่7ผ่านไป90กว่าปีครับ สิ่งที่น่าเสียใจมากคือ ประชาธิปไตย จอมปลอม ตั้งแต่ 2475 มาจนถึงวันนี้เนี่ย เปิดช่องและเปิดโอกาสให้นักการเมืองชั่ว ข้าราชการเลวมันกอบกินประเทศไทยโกงกินประเทศไทยไปจนหมดแล้วพี่น้อง สิ่งที่ รู้สึก ผิดหวัง ในประเทศอันสวยงามของเรา คือ เยาวชนคนรุ่นใหม่ ต่างเห็นผิดเป็นชอบ นะครับ เหลือแต่พวกเราเนี่ยนะครับ มาสู้กัน ต่อสู้ทั้งที่ ร่างกายก็ชราอ่อนล้าและโรยแรง <laughs> ผมเป็นห่วงนะครับ กลัวจะติดโควิด 608 ทั้งนั้นเนาะใครต่ำกว่า60บ้างครับในเนี้ย ผมขอยกมือด้วยคนไหม เอาในนี้ก็ห้ามโกหกนะเอาที่ต่ำกว่า60ครับพี่น้อง ก็20ก็ห้ามโกหกนะเวที <laughs> ครับ ก็ ห่วงสุขภาพนะครับใน เขาทางการแพทย์ก็มี608นะครับ ผู้เสี่ยงอายุ60ขึ้นและมี8โรคนะครับตอนนี้โควิดระบาดจริงๆคราวที่แล้วมาคุยเรื่อง ภัยโรคเอดส์นะครับก็ ห่วงอนาคตเยาวชนคนรุ่นใหม่ครับแยกแยะผิดถูกชั่วดีได้น้อยลงไปทุกที สิ่งที่พวกเราทำนะครับก็ยังทั้งรักประเทศไทย ห่วงประเทศไทยนะครับก็ต้อง ช่วยกันทำให้เยาวชน กลับมาคิดดีคิดเห็นในสิ่งที่ดีเหมือนกับพวกเรานะครับวันนี้อยากจะคุยกับพวกเรานานๆแต่อาจารย์หมอเขียว ท่านก็น่าจะใกล้ถึงเวลาที่มาให้ คติธรรมพวกเราเพื่อ ทำให้ สุขภาพใจดีภาษาวัยรุ่นเขาบอก ให้ใจฟูเนาะ ให้ใจฟูขอยืมภาษาวัยรุ่นเขาใช้หน่อยนะครับ วันนี้ก็ออกตัวแทน คณะแพทยสภานิดหนึ่งนะครับ อย่าไปใส่ใจนะครับพี่น้อง คนเลวแบบ สุด ขุมนรกไม่รู้กักกันไหนมาบอกว่าแพทย์ คณะแพทยสภาไม่มีจริยธรรม โผล่มาหน่อยพี่น้อง โอ้แสดงว่าถูกใจโหกันนาน <laughs> คนเลวระยำแบบนี้นะ แล้วมันบอกว่าตัวมันมีจริยธรรมตรงไหนมาบอกว่าแพทยสภาไม่มีจริยธรรม โอ้ยังติดใจอยากโหต่อใช่ไหมพี่น้องเอาโหอีกอ่ะ แม่ผมฟัง ที่ออกทีวีนะครับหลายช่องที่เป็นทาสน้ำเงินของมันนะ เอามันมาออกทีวี นะครับ แล้วก็สัมภาษณ์มันบอกว่า แพทยสภาไม่มีจริยธรรม โอ้โหฟังแล้ว อยากจะ กระโดดถีบทีวีให้พังนะแต่เสียดายซื้อใหม่มันแพง <laughs> นี่ออกตัวแทนแพทยสภาครับอย่าไปใส่ใจมันครับ อย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ อย่าเอา ทองมาแลกกับตะกั่วนะครับ อย่าเอาเครื่องหอมมาแลกกับอุจจาระที่ติดเชื้อโรคเยอะแยะไปหมด ไม่รู้จะเปรียบเทียบอะไรกับมันดีอะพี่น้อง ครับในเรื่อง ของแพทยสภานะครับ บังเอิญลูกสาวเป็นลูกศิษย์ของท่าน ศาสตราจารย์นายแพทย์อมรลีลารัศมีอุปนายกแพทยสภาผมขออนุญาตฝากกำลังใจ ของพวกพี่น้องผมนะครับ ไปให้ท่านนายกและท่านอุปนายกและกรรมการแพทยสภาทุกท่านครับ ตบมือดังๆให้ได้ยินไปถึงท่านหน่อยครับ อันนี้เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่ง ผมพูดไปแล้วอวสานชั้น 14 มี2เรื่องเท่านั้นเองครับ หลักฐานกับประมวล กฎหมาย พิจารณา กระบวนการ พิจารณาวิธีกระบวนการอาญามาตรา 246 ครับแล้วก็หลักฐานเรื่องที่ ใบเสร็จ พี่น้องรู้ไหม ไม่มีค่ายาไม่มีค่าหัตถกรรมอะไรเลย ไม่มีค่าผ่าตัดอะไรเลย นะมันโง่หรือมันฉลาดเนี่ย นะ มันนอกจากเลวระยำแล้วมันยังคิดว่ามันฉลาดนะแต่ความฉลาดของมันฉลาดแบบโง่ๆนะ มันเตรียมใบเสร็จค่ารักษาพยาบาล6 เดือนเนี่ยอยู่ในห้องอ่ะ นะมีแต่ค่าห้องครับค่าห้องค่าผ่าค่ามีแต่ค่าห้องครับ ค่าผ่าตัด ค่ายา ค่าหัตถกรรมไม่มีแม้แต่บาทเดียว อย่างนี้ไม่ต้องผ่านกระบวนการพิจารณาของแพทยสภาหรอกครับ เอาเด็กมัธยมนี่แหละมาบอกว่าหลักฐานเนี่ยมันป่วยจริงหรือเปล่าพี่น้อง ไม่จริง เพราะฉะนั้นสรุปครับก่อนที่จะลงจากเวที พี่น้องสบายใจได้ สบายใจอย่างยิ่งยวดเลยครับ นับถอยหลัง13วันเนี้ยอยากทำอะไรก็ทำแต่ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆ มันตายด้วย2ข้อนี้แน่นอน 1. กฎหมายครับ 2. หลักฐาน2ข้อ นะครับใบเสร็จ และกล้องวงจรปิด ครับ ขอดูรอยยิ้มพี่น้องหน่อยครับ ดีใจไหมครับ ที่มันจะต้องกลับมาติดคุกอีก ดีใจนะครับ เพราะ คนดีอ่ะ ดีใจอ่ะ แสดงว่าดีใจในสิ่งที่มันแก้ปัญหาให้ประเทศชาติได้ ดีใจในสิ่งที่มันไม่ดีแล้วมันจะต้องหลุดไปจากวงจรของพวกเรา นะครับแต่ก็ต้องลุ้นกันอีกต่อไปว่ามันจะสร้างทายาทอสูรมาอีกเยอะแยะมากมายแค่ไหน ครั้งต่อไปถ้ามีโอกาสเลือกตั้ง ผมพูดตรงนี้นะครับ พรรคเพื่อไทยไม่มีคนดีอยู่เลย อย่าเลือกนะครับ อย่าเลือก นะครับและพรรคที่ จะมาเปลี่ยนแปลงประเทศ ดูกันดีๆนะครับเปลี่ยนแปลงได้แต่อย่าทำลายประเทศครับพี่น้อง ฝากทุกคนให้ดูแลสุขภาพด้วยครับขอบคุณครับ